สวัสดีครับผมคุณแจ้นะครับจาก JaeSecondhand ครับผม วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำเพื่อนๆนะครับเป็นกล้องดิจิตอลนะครับผม ของ Sony นะครับผมรุ่น nex-F3 นะครับผม สินค้ามือสองนะครับสภาพสวยนะครับผม นี่ฮะ พร้อมเลนส์นะครับผม นี่ครับ หน้าจอติดกันรอยเรียบร้อย นะครับผม ตัวนี้นะครับ กล้อง 16 ล้านพิกเซลนะครับผม มีอุปกรณ์มาให้นะครับแบต2ก้อนชุดชาร์จกระเป๋านะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ เปิดดูหน่อย เปิด นี่ครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังชอบกล้องดิจิตอลอยู่ครับ ผมแนะนำนะครับรุ่นนี้ไม่แพงนะครับผม แฟลชการทำงานอะไรสมบูรณ์หมดนะครับเป็นสินค้ามือสองสภาพสวย นะครับพร้อมเลนส์เลย นะครับ มีบลูทูธด้วยนะครับ16 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ โดยรวมสวยนะครับ หน้าจอเนี่ยสามารถเอาออกมาได้ด้วยนี่ฮะ ถ่ายได้หลายมุมนะครับผม รุ่นนี้นะครับเมื่อก่อนเปิดตัวก็แพงอยู่ ตอนนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับหยิบจับกันได้เลยนะครับผม นี่ครับ หยิบได้ พร้อมใช้งานนะครับอุปกรณ์ก็มีกระเป๋านะครับแบต2ก้อน ชุดชาร์จนะครับ เพื่อนๆสนใจก็สามารถเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับร้าน JaeSecondhand ครับผมกล้องไม่แพง สินค้ามือสองครับผมสภาพสวยพร้อมใช้งาน นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ